พี่อีฟถึงแล้วจ้า ทางนี้น้องเมย์
背中直りね。
จ๋า เมษา
いちご狩りされない方はもう座っててもらってもいいですよ。
ป่ะ
どうぞ。
みーちゃんどうぞ
ねえ、ゆい。
เมย์
うん。
อืม はいมาแล้วค่ะ ว้า
そしたらですね、これお水持ってもらっていいですか、一本ずつ。はい。
はい
はい、どうぞ。一個ずつ。はい、こぼさないように持ってください。
はい
はい、ありがとうございます。
はい。お、こぼれるよ。
ไปพี่จะสอนแล้วนะ
いい。
あ、めちゃんも。
いいよ
そしたらですね、いちごを、赤いやつを、もうこの辺から折ってもらって大丈夫です。こんな感じで、パキッと。
はいはいはい
で、洗って食べてください。洗ってですね。
洗って食べるあ
はい。で、触っちゃうとですね、次の日にもうダメになっちゃうんですよ。
はい
なんで、
うん。
触ったやつは食べてください。はい。で、
うん
はい。
もう赤いやつはもうどれでも大丈夫です。
はい
はい。
はい。
とにかく赤いやつを選んで探してです食べてください。
はい、ありがとうござい
はい
どうぞ。
ます。
え、何時まで何
あ、一応ですね、1時間になってるんで、ここ赤いのがなくなったら声かけてください。また別のハウス連れてきます。
とかはいはいはい、ありがとうございますไป1
はい、どうぞ。
ชั่วโมงค่ะ
อยู่ คือไปอัน คือจุ่มแล้วก็ใส่กล่อง
ไหน
โอเค
ล้างนะคะ
อร่อยみーちゃんの食べて分かった？オッケー？分かった人。
น้องเมย์น้องเมย์มาอันนี้ลูกอันนี้ลูกใหญ่มากน้องเมย์ น้องเมย์
これやったわ。
น้องเมย์อันนี้ลูกใหญ่มากน้องเมย์นี่
さっきめさ腐ったやつ食べようとしたら、もう
โต อันนี้ลูกใหญ่มากลูก
怖いもん。これ。これ？あ、そうそうそう。取ってください。
今のところでっかいやつしかないね。
ママ、
はい
赤ちゃん。
อืม
ママ、こっちは
อาราเตทาเบรุลูกน้องเมย์ล้างแล้วก็กินได้นี่อะ
やったー。
หันมาสิอร่อยไหม
やず。
โอ้โห
おいしい。
あいしね。
うん、本当にね。
あれ、石はどこ？
面白い。うん。
石はどこの？
うん。ไปจะได้เปลี่ยนไปพันธุ์อื่นมั่งมีจังมีจัง
あった。
あったเนาะ
ママかあった。
โอ้ไหนตรงไหนตรงไหน
ここ。
โอ้ตรงนี้
だいて
いちごかりやし。
どいどいてどいどいてどい
โอ้
てでっかいイチゴ取れました。
โอ้มีจังมีจังพี่อีฟเลือกแต่ลูกสวย
練乳とか。
聞いてたし。
しなこんちゃ。
聞いてたし。
しなこ。
聞いてたし。
คำเดียวเลยพี่มี <laughs> พี่ป่ะอร่อยไหม
มันจะลูกนี้สวย
อืม
คิดว่าอันกล่องเนี่ยเขาให้เอากราฟนะ
หรอ
Yes.
แม้เขาจะให้ดีใส่อะไรใหญ่ขนาดนี้อะไรอยู่
ใช่ปะ
อืม
อ๋อ
うますぎる。
<laughs> ดูพี่มีจังเก็บมา เมย์กินไม่หยุดเลย
次、これ1パック分です。1 パック分半。
แม่
ไปมีจังไปบอกเขาจะได้ไปสวนอื่นกินก่อนมาอือหือ
待って、一回食べたい。これね、めっちゃ綺麗形。
อร่อยมาก
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ
อืม
いちご、I love you!
ทิ้งเลย
โอ้โห
ไหน รักเหรอต้องไปดู
<laughs>
เมย์อย่าเหยียบอันนั้นนะโอเค
นี่กูไปこれ
จุ่มน้ำ
これこれ
เอาจุ่ม
แล้วก็เอากิน
やった。
แขนเสื้อจะเปียกไหมอืม
แล้วก็อ้ำลูกใหญ่หวานๆเนาะ
อืมอร่อยมาก
ยำยำยำ
Yummy, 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 yummy.
ระวังพื้นน่ะ
ไป กินเลยอีฟเพราะว่าถ้าเอากลับเสียตังค์เพิ่มจ้ะ
ให้มาทำไมอ่ะ
เอาไว้นั่นหรือเปล่า <laughs> มีไหมลูก โอ้
งั้นเจอเลย
มีเจอแล้วเหรอโอ้น้องเมย์เจอแล้วโอ้
อันนี้ใหญ่มาก
เหรอ
อุ้ยลูกนี้สวยสวย
<laughs> ไม่เป็นไรลูก
สตรอเบอรี่หนักเกินเนาะ
สตรอเบอรี่หนักมากบอกสิ
พี่จังพี่จังตัวใหญ่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ตัวใหญ่แล้วอ้าวใส่ อืม
もうね。
อืม
เมย์มากินกับอีฟไหม
やべ
เก้าเก้าเออเก้าอืม อืม
うん。もう一回言うかな。
อืมありがとう
赤どこ？
เอาแดงเอาแดงแดงมากๆเอาแดงแดงเยอะ
นี่ลูกนี้ใหญ่มาก นี่ นี่
ยู
อืม ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหมลูก
โอเค
<laughs>
นี่อันนี้ใหญ่มากมาก
ๆเมย์ดู
อันนี้ก็ใหญ่นะ
กินไหม
ต้องกินน้ำ
ต้องล้างน้ำก่อน
ก็นี่ไงน้ำล้างสิ
จำไปดิกำไปหัวสั่ง
しなご
นะอีกาเจ๊
正解なの。
のお、赤
ずっと答え探してた。原宿が教えてくれた正解がないことが。
いった。ありがとう。正解だって。
そんな服着るの。そんなに食べるの。めさ食べよう。そんなのありなの。
อืมเหมือนเจี๊ยบ
<laughs>
うん、
เสียงลม
เจี๊ยบบอกซื้อ
帰りにドンキ行くよ。
จริงเหรอ
うん。
โอ้โห
ไอ้จ้าลอยมาก
メガドン。
ลูกใหญ่มาก อืม
うまい。
อืม
Yummy, yummy.
ถ้าเราจะกินโดยเลือกลูกฉ่ำๆนะ
ใช่
อืม โอ้ยฉ่ำมาก อืม
หวานมาก
これね、めっちゃ美味しいんだよ。みんな知らないやろうね。
หวานมาก อืม
うますぎて。
แป้งนี่หวานกว่าหรือว่าแป้งนู้นหวานกว่า
ไม่รู้
อืม
อร่อยหมด
เออค่ะ
同じくらいじゃない？
อืม เข้มมากลูกนี่
อะไร
จึ้งมากใช่ไหม
เข้มเข้ม
อืม
นี่
หวานเจี๊ยบ อะไรลูก
มันตูดเลยอะ
<laughs>
いや、ボディイチゴ。
เมดู
ขอพีชนะ
このイチゴね、めっちゃ立派。
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
ああ、おいしい。
心臓の形してる。
นะ ชินโซคืออะไรลูก
หัวใจ
โอ้เหรอ หัวใจมันไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
あ、こうだよ。
หัวใจมัน
こういう形、ハートじゃないですよ。
อืม
โหมันแดงจนมันฉ่ำเลยละ
こういうのがバンバン。ママ、小学生からやり直したら。うん、図鑑に載ってるよ。
หวานฉ่ำ
ヤミ
知ってる。
อืม มีจังนั่นแหละ น่าจะได้ซ้ำประถมใหม่
ทำไม
อืมบอกให้แม่นะไม่รู้อะไร แม่ไม่รู้หัวใจเป็นรูปแบบเนี้ยให้ไปเรียนประถมใหม่ไหมบอกว่าแม่ไม่ต้อง มีจังอะไรควรจะไปประถมใหม่ นี่เก็บแล้วกินเลยกันเลยนะจ๊ะ คือเขาเข้ามาเก็บสตรอเบอรี่เนาะอ้าวหายหมดสวน
เอ๊ะป๊าป๊าอยู่ไหน
ป้ากินกาแฟรอ
うまい。
อืม
メさん美味しい？メさん無言ですね、さっきから。
ลูกนี่นะจะหวานเนี่ยของพี่จังเนี่ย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 
เหรอ
ไอ้ผมแม่อร่อย
これ食べます。
นี่แม่ไปได้มาอีกสองลูก มันเก่งมากเลยนะ
あのね、今日ね、いちごね、2パック食べないといけないの。
ทำไมล่ะทำไมต้องไปแบบ
じゃないと私、人間じゃなくなる。
เมย์
いちごになっちゃうのね。だから、2 パック分食べていきます。
เอาสีแดงๆนะ อืมอืม
め、
ถูกต้องสีแดง
せーのが3で、
ต้องไปเอามาสีแดงฉ่ำมาก
いちごです。
おやすみ。
ชอบให้ เอาใหม่ซิอิตากิมัสใหม่ซิเมื่อกี้แม่ปิดกล้อง
いただきます。
ช่วย
ไม่ต้องช่วย
ขี้เกียจเดิน
<laughs>
เฮ้ยลูกแดงลูกใหญ่มากมีจัง
เฮ้ยพอสิ
อืม
まるでだし、
โคตรอร่อย
เมย์เดี๋ยวจะล้มเดินดีๆหรอ
มาหยิบมา เฮ้ยหนูต้องเด็ดเอาอันนี้ด้วย
ชอบมาจะ กิน
美味しいですか？
โอ้ยชิฮะ
時間守ってね。
ฮะเท่าไรแล้วอ่ะขี้เต๊ะอ่ะตัวนั้นฝุ่นขี้เต๊ะ
あと
ลืม
何時からだからまだ1時間？
ให้จิจิกัง
ああ、じゃあまだあと20分ぐらいあるよ。
โอเคありがとう
美味しい？
โอ้ยชิ
あれが欲しい。
ล้างยัง
พี่ดาว
ฉ่ำมากอะ
ทำไม
มามาอิ่มแล้ว
จริงเหรอ
ยิ้มดูดีแท้
ไปหาป๊าป๊าป่ะ
โอ้ยลูกแดง
こんにちは。
เออ
ยังไปฝั่งนู้น髪型いちご。違う、髪色いいよ。
จะกินเองค่ะ
また気になる。さっきに転びながら来た。
ここ全部。
じゃあもうお腹いっぱいです。
โอเคอะไรจ๊ะ อยู่โดมนี้มา <laughs> พี่บอกอิ่ม มา
น้ำไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่ไหว อีกตั้ง20 นาที
ดู
อยู่อย่าเร่งสิ มา
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
ปี๊บมา มาเข้ามาถ่ายรูปแล้วกัน <laughs> อยู่ได้ถ่ายรูปยัง
เออบอกพอ
อืม สวยตาย
เนี่ยลูกแบบเนี้ยช้ำ
ใช่ รูปแบบนี้แหละอร่อย
หนาวก็หนาว
อร่อย
โอ้ยแดดขอบคุณมาก
อืม แสดงว่าโดมเนี่ยที่มันเป็นที่มันอยู่ข้างบนนะอีฟ
อ่ะฮะ
ปกติโดมนี่มันจะสตรอเบอรี่มันอยู่ข้างบนอ่ะเราเก็บ
อ่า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 
ตอนนี้มันเก็บโดมเขาเก็บโดมเมื่อไหร่
ที่ลูกหน่อยๆกระเด้งนะเนี่ย
เนาะ
แล้วไปไหนต่อนี้ ครับ
มีจำบอกมันจะไปดองกิ
แล้วเราไป
อร่อยอ่ะ
เราไปไหนอีก ดองกี้แล้วก็
กลับมั้ง
ที่ดองกี้ก็มีขนมนี่หว่า
ใช่ ดูไปดองกี้จะไปเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทไปอะไร
ไปให้หมดเลย ไม่ใช่เว้นก็ไม่ไกลนะ
เซเว่นก็ไม่ไกลก็มาคืนที่
นางก็สามารถเดินไปเองได้เนาะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวค่อย
ที่เมื่อคืนนี้ที่ อายาโกะซังพาเองหลงไง <laughs> หลงทางเขา
<laughs>
อีกสักหน่อยนะเหลือตั้ง 13 นาที
เอาเลย
อยู่จะถ่ายรูปให้ป้าไหม
อืม ลูกนึงก็ได้
มา
ขอลูกนึง ขอลูกหน่อย
โอ้โห ตอนชั่วโมงแรกนะ กินกันแบบโอ้โห ป้าถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ พอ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 เมย์จังก็พอพอพอ น่าเกลียดนี่
โจ
คิดถึงอัปเดตเนาะ อัปเดตมันชอบเนาะ
มันละ โอ้โห
มันทำอะ
หมดยังนี่ หมดเวลายัง
อ๋อ6 นาที
เอานี่อีกลูกนึง
น่ารักแท้
แต่ว่ามันแดงมาก
หวาน
เอาตัวปะ
อืม
เปรี้ยว
ปวดเรียบ
ลูกหน่อย
ป้า
อันนี้เททิ้งเลยไหม
ต้องออกไปให้เขา
หรือเอาไว้ให้เขา
เผื่อเขาจะแบบว่า
เอาไปกินต่อ